เดี๋ยวคุยกูได้ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวคุยกับคนดูแป๊บนึง เดี๋ยวทำน้ำมนต์ก่อนทำน้ำมนต์หลวงตาก่อน เดี๋ยว ต้องเจอน้ำมนต์
โอ้แม่มีลูกอะสองลูกนะ แม่มีสองลูกอะ
นะ รอแป๊บนึง
มีตั้งยี่สิบนะ ของไม่ได้
มองอะไรเนี่ยจะมาแปรงฟัน นั่งรถนั่งรถ
โอ้ยทำแม่
นั่งสินั่งสินั่ง
ทำแม่นะแม่กลัว
ไอ้สีชน จะรักษาองค์หญิงขัตติยาครับ โอ้โห เอาพนมมือสิ พนมมือวัดนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอืม ไม่เล่นกล้องซะด้วย ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้พวกหนุ่มๆเต็มร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้
จะเสกคาถา มหา รวย จนหัวใจคนสวย
ครับครับอะไร
ให้มาลง เสน่ห์
เพียงโอ้โห เราจะเยิ้มเชียว เหนียวเลย น้ำอะไรไม่รู้เหนียว
ใช้ดีเด่นมาแล้ว ติดคิวเลย
เหนียวเท่าไหร่ทำไมเหม็นจัด นี่นี่นี่ไปไปไปโน่นไปหาของกินก่อนไป
อย่าทิ้งแม่
หิวไหมเนี่ยหิวไหมหิวไหม
อย่าทิ้งแม่นะ
ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อย่าทิ้งลูกแม่
ไม่ทิ้งโอ้โหน่าสงสารจะเลี้ยงลูกไว้ให้
ใจ
เออเอานี่นี่เดี๋ยวกินอะไรไหมหิวไหม
ไม่หิวไม่หิว
อยากกินอะไรอะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ง่ายๆเออเอาเอาไหมเอาผัดกะเพราไหมผัดกะเพรา
ไม่เอาอ่ะ
นี่เอานี่ไหมน้ำจากบานน้ำเห็น
อร่อยนะแต่ไม่กินเดี๋ยวให้คนดูก็ไปซื้อ
นานมันยังผมไม่กินของตัวเองเลย เอานี่ไหมไอ้ผัดพริกแกงหมูไหมเต้ยไหม เบาเค็มหน่อยเบาเค็มหน่อย
ก็บอกเบียร์เบาๆไปเบียร์
เอ
ไปไม่ไหว
เฮ้ยไม่ได้บ้านี่หว่าทำไมด่าคนได้วะ เอาแล้วไอ้โน่นนี่ไม่กินแล้วจะกินอะไรเราอะ
อะไรก็ได้
เอา เอาพิซซ่าไหมพิซซ่า พิซซ่า เอาพิซซ่ามาให้เอาไหม
อยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ อยู่แล้วกราบเดี๋ยวนี้ค่ะเอาพิซซ่ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ค่ะเอามาฟรีค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะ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 
ไม่ผมซื้อมาไง
ไม่ได้หรอกค่ะหรอกค่ะหรอกค่ะ
ไม่ได้ครับ
ให้ตกนรกเวจีปอยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาตินะคะ ชั่วนิรันดร์นะคะสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติค่ะ
นี่บ้า TikTok หรือเปล่า บ้า TikTok หรือว่าบ้าอะไรบ้า TikTok ได้ไป
ไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกค่ะ
ครับผมกี่ภพกี่ชาติก็ได้แล้วแต่
สามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติที่นี่เวลานิ่งๆนะคะ
โอ้
กราบค่ะ
ได้ บ้านแล้วหนาโน่นไปหาอะไรกินหลังบ้านนะไป อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงนะ
อยากเป็นเธอไม่อยากที่จะเสียใจที่มันรักกันดู
นะ หนูถ้าร้องไห้หนูเข้าเลย
ต่อมาแค่นี้
เออ ไม่ค่อยได้
ดูแม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ทำท่าจะบ้าทั้งไงวะนั่นวะ หัวหน้าแย่แล้ว อะไรอย่างนี้ไอ้หนูเอ้ยเดี๋ยวเลี้ยงไว้เองนะลูกนะ ราชนิกูล
ด้วยความสงสารครับเจ้าสีชน จึงรับเลี้ยงทั้งเด็กและแม่เด็กเอาไว้
จะเลี้ยงเจ้าไว้ กับมือ แล้วตั้งชื่อ ว่าชาตรี จะกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงให้ดี ให้ เจ้ามีความโต ผมชื่อสีชน น้องชื่อชาตรีพอจบ กลองนี้ เด็กโต
สิบกว่าปีผ่านไปวัยไม่โต